สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการ ขอชดใช้ค่าเสียหายในส่วนแพ่งในคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเราได้พูดถึงเรื่องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญามาได้ครั้งที่แล้วแล้วนะครับอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือการร้องขอให้ชดใช้ค่าเสียหายในส่วนแพ่ง สำหรับคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา อันนี้เป็นไปตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งนะครับ ในคดีที่พนักงานอัยการอัยการเป็นโจทก์เนี่ยถ้าผู้เสียหายมีสิทธิ์เรียกเอาค่าสินไหมทดแทน นะเพราะเหตุได้รับอันตรายชีวิตร่างกายจิตใจเสื่อมเสียต่อเสรีภาพในร่างกายชื่อเสียง หรือได้รับความเสียหายในทางทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลย ผู้เสียหายยื่นคำร้องต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญาขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนเองก็ได้อันนี้กฎหมายแก้ไข มาสักพักหนึ่งแล้วนะคือต้องอธิบายอย่างนี้เวลาเรายื่นอัยการพนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีอาญาเนี่ย สมมุติถ้าผู้เสียหายมีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเช่นคดีทำร้ายร่างกายอัยการฟ้องเอ่อเราถูกจำเลยมาทำร้ายร่างกายอัยการฟ้องจำเลย เป็นคดีอาญาแล้วในข้อหาทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าห้าแล้วเนี่ยถ้าเราถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บเรามีค่ารักษาพยาบาล ค่าขาดประโยชน์ ค่าสินไหมทดแทนเหล่านี้เนี่ยเราสามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อบังคับให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนมาในคดีอาญานั้นได้เลยไม่ต้องฟ้องเป็นคดีแพ่งเป็นคดีใหม่ ทำให้เสียเวลาอันนี้กฎหมายก็แก้มาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ ผู้เสียหายที่จะสามารถร้องขอค่าสินไหมทดแทนเข้าไปในคดีอาญาอันนี้ต่างกับอำนาจอัยการตามมาตรา สี่สิบสาม นะที่ขอให้คืนหรือใช้ราคาแทนอันนั้นอัยการขอให้เราได้แต่อันเนี้ยผู้เสียหาย จะต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องเข้าไปในคดีเพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนนั้นอันนี้ผู้เสียหายต้องทำเอง นะครับ หลักเกณฑ์ตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งนะครับผู้เสียหายต้องยื่นก่อนเริ่มสืบพยานอันนี้เป็นตามวรรคสองนะครับในกรณีที่ไม่มีการสืบพยานก็ยื่นก่อนชี้ขาด นะครับแล้วก็ต้องแสดงรายละเอียดของความเสียหายนะครับก็อาจจะแก้แก้ไขคำร้องได้นะครับเมื่อได้รับคำร้องแล้วก็เป็นไปตามมาตรา สี่สิบสี่วรรคสองก็คือทับสองก็คือว่า ให้ศาลแจ้งให้จำเลยทราบนะแล้วก็จำเลยก็มีสิทธิ์คัดค้านมีสิทธิ์ทำคำให้การต่อสู้คดีในส่วนของค่าสินไหมทดแทนนั้น นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติผู้เสียหายเป็นคนยากจนไม่สามารถหาทนายความเองได้ก็สามารถแต่งให้ศาลแต่งตั้งทนายความได้นะครับโดยสรุปหลักเกณฑ์ตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งและทับสองเนี่ย หนึ่งต้องเป็นคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ สองผู้เสียหายมีสิทธิ์ได้รับค่าสินไหมทดแทนเพราะ ได้รับอันตรายแก่ชีวิตร่างกายจิตใจ เสื่อมเสียสองเสื่อมเสียเสรีภาพในร่างกายชื่อเสียงสามได้รับความเสียหายในทางทรัพย์สินเนื่องจากการกระทำความผิดอาญาของจำเลย นะครับแล้วก็กรณีที่สามผู้เสียหายต้องยื่นคำร้องต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญานั้นให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับ ต้องยื่นก่อนสืบพยานถ้าไม่มีการสืบพยานยื่นก่อนวินิจฉัยคดีนะครับแล้วก็ถือว่าผู้เสียหายเป็นโจทก์ในคดีแพ่ง นะครับ ศาลสามารถสั่งให้แก้ไขคำร้องได้นะครับ ประเภทของคำร้องที่ยื่นขอให้ ชดใช้ค่าสินไหม ทดแทนเนี่ย ผู้ยื่นมีสิทธิ์ยื่นคำร้องก่อน นะครับมาดูประการแรกในส่วนของรายละเอียดผู้มีสิทธิ์ยื่นคำร้องคือต้องเป็นนิยามทรัพย์คือต้องเป็นผู้เสียหายเราบอกแล้วผู้เสียหายมีความสำคัญในคดีอาญามากนะก็คือบุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าไม่เป็นผู้เสียหายแล้วก็ไม่สามารถที่จะยื่นคำร้องตามมาตรานี้ได้ นะครับทีนี้มีอย่างเดียวตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ที่เป็นข้อที่ต้องจำเป็นข้อยกเว้นเนี่ย เราเรียนหลักเรื่องผู้เสียหายแล้วว่าต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยถูกไหมครับไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด แต่การขอขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในส่วนของแพ่งเนี่ยตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง เนี่ย ไอ้ความเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยเนี่ยถูกยกเว้นไว้ นั่นหมายความว่าความผู้เป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยเนี่ยจะถูกเอามาพิจารณาสัดส่วนของค่าสินไหมทดแทน แต่ยังยื่นคำร้องได้นะ ยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพนี้สมมุติในคดี อาญา นะครับในคดีอาญาเนี่ยผู้ จำเลยนะโดยผู้เสียหายเนี่ยจำเลยสู้ว่าผู้เสียหายมีส่วนผิดอยู่ด้วย ในการก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ย อันนี้ถ้าผู้เสียหายมีส่วนผิดอยู่ด้วยมันไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยถูกไหม เอ่อไม่สามารถเป็นผู้เสียหายได้แต่ในคดีส่วนแพ่งเนี่ยศาลสามารถกำหนดค่าสินไหมทดแทนได้ นะโดยกำหนดสัดส่วนสมมุติยกตัวอย่างเช่น สมัครใจ ทะเลาะวิวาทกัน สมัครใจชกต่อยเนี่ย เราถูกต่อย นะไปรักษาพยาบาลนอนโรงพยาบาลสามวันค่ารักษาหมื่นหนึ่ง นะ จำเลยก็เอ่อก็ เอ่อ พนักงานอัยการก็ยื่นฟ้อง ตัวจำเลยในข้อหาทำร้ายร่างกาย นะ เนื่องจากเรา ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยเราฟ้องไม่ได้ถูกไหมเราก็ไปแจ้งความอัยการอัยการก็ฟ้องจำเลยเพราะถูกทำร้าย เราถูกทำร้ายเอ่ออัยการยื่นฟ้อง จำเลยแล้ว นะ เราก็ยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นค่ารักษาพยาบาล หนึ่งหมื่น บาท จำเลยมีสิทธิ์สู้ว่า ไอ้ส่วนหมื่นบาทนั้นเนี่ย นะจำเลย ไม่ต้องชดใช้เต็มทั้งหนึ่งหมื่นบาทเพราะเราเนี่ยก็ต่อยจำเลยด้วย ความเสียหายของจำเลยก็ได้รับเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแม้เราจะไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยเราฟ้องจำเลยเป็นคดีทำร้ายร่างกายไม่ได้เราก็เลยไปแจ้งความให้อัยการฟ้องเพราะฉะนั้น อัยการฟ้องได้เนื่องจากเป็นอาญาแผ่นดินคดีทำร้ายร่างกายเนี่ยพนักงานอัยการยื่นฟ้องได้เพราะฉะนั้น สัดส่วนของค่าสินไหมทดแทนจากค่าที่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วไปรักษาพยาบาลหนึ่งหมื่นบาทต้องถูกลดลงจากความผิดของเราด้วย จากเดิมที่เราไปเสียค่ารักษาพยาบาล หนึ่งหมื่น บาทไปเรียกร้องเอาจากกับจำเลยศาลอาจจะพิจารณาอ๋อเรามีส่วนผิดอยู่ลดเหลือ ห้าพัน บาทอย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือกรณีที่ผู้เสียหายเรียกค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะ นะเพราะฉะนั้นอันนี้สัดส่วนนี้จำเลยสามารถยื่นคำให้การต่อสู้คดีได้เพราะถือว่าเป็นส่วนของ คดีแพ่งนะค่าสินไหมทดแทนได้เรียกได้เนี่ยก็ต้องประทุษร้ายต่อร่างกายจิตใจ เสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สิน นะเพราะฉะนั้นในส่วนของเอ่อ ค่าเสียหายที่จะเรียกได้นั้นค่าเสียหายทางร่างกายเช่นถูกทำร้ายร่างกายเสียชีวิต จิตใจเช่น ทำให้ เสียสติอย่างนี้เป็นต้นเสื่อมเสียเสรีภาพและเราถูกไปขักขังไว้เสียชื่อเสียง ทำให้ถูกดูถูกในสังคม นะอย่างนี้ก็ตีมูลค่าออกมาเป็นความเสียหายแล้วก็เรียก ค่าเสียหายไปนะครับ การเรียกค่าสินไหมทดแทนที่เป็นค่าเสียหายในส่วนของแพ่งเนี่ยถ้าเป็นทายาทก็มีสิทธิ์เรียกในส่วนของค่าปลงศพได้ด้วยนะในกรณีที่ถูกทำร้ายถึงตาย นะแล้วก็ค่าอุปการะเลี้ยงดูก็เรียกได้นะร้องขอไป นะ อย่างนี้แต่ต้องไปดูหลักเกณฑ์ในทางแพ่งนะว่าเขามีสิทธิ์เรียกได้หรือไม่นะค่าอุปการะเลี้ยงดูก็เช่นบิดามีหน้าที่เลี้ยงดูบุตรนะถ้าบิดาก็ต้องเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายถึงจะมีอำนาจร้องขอเข้าไปเพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนอย่างนี้ได้ นะ ระยะเวลาในการยื่นคำร้องต้องยื่นก่อนสืบพยาน นะก่อนเริ่มต้นทำการสืบพยานถ้าสืบพยานไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถยื่นคำร้องได้นะก็ต้องไปฟ้องเป็นคดีแพ่งในคดีใหม่นะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่เรียกร้องค่าสินไหม ทดแทนความเสียหายในส่วนของแพ่งนะต่อไปมาตรา สี่สิบเจ็ด คำพิพากษาในคดีส่วนแพ่งเนี่ยต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของความรับผิดของบุคคลในทางแพ่งนะโดยไม่ต้องคำนึงว่าจำเลยจะต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิดหรือไม่ นะอันนี้เราดูส่วนแพ่งนะฮะถ้าเขาเสียหายนะโดยจำเลยเป็นผู้กระทำสมมุติ สุดท้ายแล้ว ศาลยกฟ้องคดีอาญาศาลก็ยังมีอำนาจสั่งให้คืนหรือใช้ราคาในส่วนแพ่งได้ สั่งให้ใช้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายในส่วนแพ่งได้ถ้าเกิดสมมติเขามีความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง นะ ยกตัวอย่างเช่นนะ อันนี้เป็นฎีกาที่ หนึ่งหกห้าเจ็ดทับสองห้าสองศูนย์ จำเลยที่สองเอาปืนนายแดงไป เพื่อต่อสู้ขัดขวางมิให้ถูกนายแดงจับ นะพอจะถูกนายแดงจับก็ปืนไปจำเลยไม่ได้มีเจตนาลัก ปืน ของนายแดงนายแดงเข้ามาแย่งปืนจำเลยไม่ยอมให้จำเลยที่หนึ่งปฏิเสธว่าไม่ได้เอาปืนไปและไม่ให้คืนนะ กรณีนี้จำเลยที่สองไม่ได้มีเจตนาลักปืนเอาแดงเพื่อเอาปืนไปต่อสู้ขัดขวางก็จึงไม่ได้มีเจตนาลักทรัพย์เพื่อเอาเป็นของตนเอง แม้จำเลยที่สองไม่มีความผิดฐานลักทรัพย์ศาลก็สามารถสั่งให้คืนหรือใช้ราคาปืนได้ในส่วนของทางแพ่ง นะ ต่อไป เอ่อเป็นมาตราสี่สิบหก มาตราสี่สิบหกก็เป็นมาตราที่สำคัญมาตราหนึ่งนะมาตราสี่สิบหกเนี่ยในการพิพากษาคดีส่วนแพ่งศาลจำต้องถือข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคดีส่วนอาญา นะอันเนี้ยเป็นหลักเกณฑ์ทั่วไปนะสมมุติ มี คดีทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเมื่อกี้เราไม่ได้ยื่นคำขอในคดีส่วนอาญาเราไปฟ้องเป็นคดีใหม่เรียกค่าสินไหมทดแทนจากการที่ถูกทำร้ายร่างกาย นะกรณีอย่างนี้เนี่ยในคดีแพ่งเนี่ยสามารถฟังข้อเท็จจริงในคดีส่วนอาญาได้ ถ้าฟังว่าจำเลยเป็นผู้ทำร้ายเราจริง จบไม่ต้องสืบพยานในส่วนของแพ่งเลยศาลก็ไม่พิจารณาเฉพาะค่าสินไหมทดแทนเราเลือกการฟังข้อเท็จจริงในส่วน ของ คดีอาญา เพื่อในการพิพากษาในคดีส่วนแพ่งแต่มีหลักเกณฑ์อยู่สามประการคือหนึ่ง คำพิพากษาคดีอาญาต้องถึงที่สุดแล้ว สองข้อจริงต้องเป็นประเด็นโดยตรงในคดีแล้ววินิจฉัยโดยชัดแจ้งสามต้องเป็นคู่ความในคดีอาญากับคดีแพ่งเป็นคู่ความเดียวกัน เช่นคนทำร้ายร่างกายเราเป็นคนเดียวที่เราฟ้องที่อัยการฟ้องไว้ในคดีฐานทำร้ายร่างกายตามบท นะหลักเกณฑ์ประการแรกคือคำพิพากษาคดีอาญาต้องถึงที่สุดแล้ว นั้นหมายความว่าคำพิพากษาในคดีส่วนอาญานั้นต้องถึงที่สุดโดยคำพิพากษาของศาลนะในคดีที่พนักงานสอบสวนเปรียบเทียบปรับไม่ถือว่ามีคำพิพากษาถึงที่สุดนะจะถือการเปรียบเทียบปรับนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อต้องถือตามคำ คำพิพากษาส่วนอาญาไม่ได้นะเพราะไม่ถือว่าเป็นคำพิพากษาแม้จำเลยจะให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวนเปรียบเทียบปรับแล้วก็จะถือว่าจำเลยผิดตามนั้นแล้วเอามาเรียกร้องในค่าส่วนค่าสินไหมทดแทนส่วนแพ่งไม่ได้เพราะไม่ถือว่ามีคำพิพากษา ข้อเท็จจริงต้องเป็นประเด็นโดยตรงและคดีอาญาได้วินิจฉัยโดยชัดแจ้งแล้วคือต้องเป็นประเด็นเดียวกันเช่นฟ้องว่าทำร้ายร่างกายก็ต้องเป็นประเด็นเรื่องทำร้ายร่างกายและค่าเสียหายต้องโยงกับการทำร้ายร่างกายนั้นนะเพราะฉะนั้นกรณีที่ไม่ใช่ประเด็นโดยตรงเป็นเรื่องอื่นก็ไม่สามารถนำมาร้องขอให้ถือเอาผลของคำพิพากษาเป็นคดีส่วนแพ่งได้ นะการขอชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยก็ต้องเป็นคู่ความเดียวกันในคดีอาญานะโจทก์จำเลยเป็นโจทก์อาจจะเป็นอัยการแต่ ในคดีแพ่งโจทก์ก็เป็นผู้เสียหายนะเพราะฉะนั้นกรณีที่อัยการฟ้องแทนผู้เสียหายนั้นข้อเท็จจริงใน ต้องผูกพัน โจทก์และจำเลยด้วยต้องผูกพันตัวผู้เสียหายและจำเลยด้วยเพราะฉะนั้นแม้อัยการยื่นฟ้องถ้าเป็นผู้เสียหายในคดีนั้นก็สามารถถือเอาผลที่อัยการยื่นฟ้องในคดีอาญานั้น มาเป็นผลให้คดีแพ่งถือตามผลของคำพิพากษาในคดีอาญาได้นะอันนี้ก็คือผลของคำพิพากษาในคดีส่วนอาญาที่จะมาถือตามคดีส่วนแพ่ง เรื่องสุดท้ายคือมาตราห้าสิบเอ็ดอายุความคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะในการกำหนดอายุความคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเนี่ยก็ในส่วนของสิทธิของผู้เสียหายที่จะฟ้องตามทางแพ่งเนี่ย เอ่อก็ต้องถืออายุความตามที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายอาญานะเพราะฉะนั้นอายุความย่อมระงับไปในประมวลกฎหมายอาญาเรื่องอายุความนะเพราะฉะนั้นถือคดีส่วนแพ่งถืออายุความคดีอาญาเป็นหลักถ้าคดีคดีอาญาได้ฟ้องต่อศาลแล้วได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลแล้วนะแต่คดียังไม่ขาดอายุความผู้เสียหายก็ในคดีส่วนแพ่งก็มีสิทธิ์ฟ้องคดีเพราะอายุความสะดุดหยุดลงเพราะถือว่าเขาได้ตัวผู้กระทำความผิดมาแล้วอายุความส่วนแพ่งก็ยังไม่เริ่มนับ นะสะดุดหยุดลงไปนะแล้วก็เริ่มนับเมื่อมีผลคำพิพากษาแล้วก็ไปเรียกร้องเอาในคดีส่วนแพ่ง นะแต่ถ้าเกิดกรณีที่แยกฟ้องค่าเสียหายส่วนแพ่งต่างหากนะก็ ไปดูอายุความในคดีส่วนแพ่งเอานะ อันนี้ก็จบในส่วนของคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับ คดีอาญาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ